โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับ ก็ มาแบบไหนจะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดู กันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนเป็น กิจกรรมอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมก่อนก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมนะครับผมคลังแสงอาวุธนะครับผมก็ สี่ มกราคมถึงเจ็ดมกกุมภาพันธ์เลยทีเดียวเชียวนะทุกคนก็รอบนี้ก็มาอีกประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับทุกคน อะไรอ่ะมาพร้อมเติมปุ๊บรับยี่สิบเพชรเหรอ อะไรอ่ะเติมปุ๊บรับยี่สิบเพชร อันนี้เหรออ๋อ น่าจะใช่นะครับทุกคน เติมปุ๊บรับ มาพร้อมเติมปุ๊บรับยี่สิบเพชร เออน่าจะใช่นะครับทุกคน โอเคครับผมก็นะครับผมใน อ่าส่วนนี้นะผมก็เป็นตู้นะครับผมคลังแสงอาวุธนะก็มาในตู้กาชารังผึ้งนั่นเองนะครับทุกคน ก็นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมในรอบนี้นะผมจะเป็น skin นะครับ คออ่าสกานะครับผมเมกาโลดอนนะครับสกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับแล้วก็จะเป็น ทอมสันในอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นอ่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผม แล้วก็จะเป็นอ่ากอซ่านะครับทุกคนก็ ทุกอย่างพี่มีหมดแล้วนะทุกคน ก็มันสามารถแลกได้นะครับผมในส่วนของอ่าไออันเนี้ยนะครับทุกคน ส่วนอันนี้จะใช้เป็นโทเค็นห้าโทเค็นนะครับส่วนอันนี้จะเป็นสิบโทเค็นเนาะ สิบโทเค็นนะครับผมถ้าเกิดได้ซ้ำมันจะได้ห้าโทเค็นนะครับผมอืม พี่ว่ามันไม่คุ้มนะสำหรับไอคนสำหรับคนที่ยังไม่มีอ่า skin ปืนที่ได้ นะครับทุกคนมันพี่ว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี skin ปืนอะ เออนะครับแต่ว่าตู้นี้คุ้มกับสำหรับคนที่มี skin ปืนครบแล้วอย่างพี่นะครับเออนะครับทุกคน ก็การันตีนะครับผมหนึ่ง การันตีสิบ หนึ่งร้อยครั้งนะทุกคนก็คือกดเอ่อสิบครั้งร้อยห้าสิบเพชรก็คือพันหนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับผม ก็อยากรู้ใช่ไหมว่ามันอ่าได้ยังไงนะผมตรงทางด้านซ้ายนะครับผมตรงนี้จะมีเลขจำนวนครั้งนะครับเออนะครับถ้าเกิดได้ใช่ไหมถ้าเกิดได้ปั๊บ มันก็จะรีนะครับ ถ้าเกิดได้ skin ปืนเนาะมันจะได้มันจะรีนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่จะมากดสุ่มนะครับผมให้ได้หนึ่งร้อยครั้งแล้วกันนะทุกคนว่ามันจะออกก่อนหรือเปล่านะครับทุกคนก็คือมันการันตีหนึ่งพันห้าร้อยเพชรได้หนึ่งกระบอกนะครับทุกคนตามนั้นเนาะโอเคมีคำถามอะไรสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนโอเคนะไปพี่กดจัดก่อนนะครับตอนนี้พี่มีอ่าแปดพันห้าร้อยนะครับผมแปดพันห้าร้อยยี่สิบแปดเพชรนะครับทุกคนก็มาพี่จัดให้ดูแล้วกันถ้าเกิดได้ก่อนพี่ก็หยุดนะครับทุกคนเพราะว่าเพชรเริ่มน้อยแล้วอ่ะ <coughs> ไปฮะโอเคเพราะว่าพี่เอาไว้พี่ก็เอาดองอ่าดองโทเค็นกลางไว้นะทุกคนนี่ฮะเอ้ยได้ เอฟ เอฟ มาสองอันนะครับใครเนี่ยอ่าโอเคไปกันต่อครับผมยี่สิบครั้งแล้วนะครับทุกคนเอาง่ายๆคือพี่ดองโทเค็นกลางไว้อะเออได้มาอีกสองอันโทเค็นกลางอันหนึ่งมันก็สิบเพชรแล้วครับทุกคนเออนี่ครับผมได้มาสามอันก็สามสิบเพชรครับทุกคนอืมคือน่าจะก็คือมันสามารถใช้ก็คือรอบหน้าฮะรอบนี้ได้สามอันนะโทเค็นกลางสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ <coughs> ได้เป็นสามอันนะบนซึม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 โอเครอบนี้ไม่ได้ เอฟ เอฟ นะครับทุกคนก็คือพี่จะอัพปืนได้อีกกระบอกหนึ่งแหละ <laughs> จะอัพเลเวลเจ็ดได้อีกกระบอกหนึ่งแล้วเออนะครับ <laughs> หนึ่งกระบอกมันใช้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเออตอนนี้แปดสิบครั้งแล้วนะครับทุกคนมาดูว่ามันจะการันตีหรือเปล่ารอบนี้มันการันตีพี่เปล่าเฮ้ยพี่ได้แล้วไม่ใช่อ้าว <laughs> หล่อนแล้วพี่อืมขอ เอฟ เอฟ อีกครั้งหนึ่งอ่าการันตีแล้วครับผมนี่ก็คือการได้มานะครับผมนี่การันตีสิบครั้งนะครับทุกคนได้จริงๆนะครับโอเคนะครับผมก็หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับผมนี่ดูดิโอเคครับทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยเพชรเดี๋ยวพี่ไปแลกนะครับผมแลกโทเค็น เอฟ เอฟ เนาะเพราะว่ามีจำกัดการซื้อนี่อ๋อมันจำกัดการซื้อทุกคนตู้หนึ่งมันแลกได้สี่ครั้งนะครับผมพี่แลกอันเดียวพอนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าพี่มาแลกใหม่เออนะครับพี่ขาดอันเดียวเองอ่ะโอเคพี่หมดไปหนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับผมการันตีหนึ่งกระบอกนะครับผม เดี๋ยวมาดูโทเค็น เอฟ เอฟ พี่มีเท่าไหร่ไอ้โทเค็นโทเค็นกลางนี่ อัพปืนได้หนึ่งกระบอกแล้วครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกไอเนี่ยโทเค็นทุกคน พี่อัพปืนเลเวลเจ็ดได้อีกหนึ่งกระบอกอ่ะทุกคนอืม รอมาอย่างเดียวอ่ะอืม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ยังไงมีอะไรสอบถามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถามใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับผม